ทางด้านนายกรัฐมนตรีค่ะได้มอบเงินช่วยเหลือทหารที่ถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตได้รับบาดเจ็บขณะที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดชัยภูมิย้ำนะคะว่าขอให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ประมาทค่ะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นผู้แทนมอบเงินช่วยเหลือร้อยเอกพรศักดิ์นาเทเวศหัวหน้าชุดบรรเทาสาธารณภัยกองพลพัฒนาที่สองกองทัพภาคที่สองที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุไฟฟ้าแรงสูงช็อตระหว่างนำเครื่องมือช่างลงช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านสงแดงตำบลยางหวายอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยขณะนี้ร้อยเอกพรศักดิ์นอนพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้นแปดโรงพยาบาลค่ายสุรนารีโดยได้มีพลตรีเกรียงชัยประสงค์สุการจนะ ประสงค์สุการผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุรนารีได้จัดเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลเข้าดูแลรักษาจนล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
ทั้งนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีความเป็นห่วงนะครับทหารทุกนาย รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เข้าปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม พร้อมทั้งขอให้ใช้ความระมัดระวังและปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ประมาทครับ